นะกึ้งอะไรอย่างงี้ <laughs> ยังไงคะเรื่องนี้
ก็เป็นไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรจะตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆ ก็เด็กอะค่ะก็ อย่าอย่าจะใส่ใจอะไรเด็กเลยนะคะคำพูดเด็กก็ไม่มีอะไร
เขาบอกว่าเด็กเขาพูดชอบพูดความจริง
อันนี้อันนี้เรื่องจริงไม่จริงต้องไปถามเจ้าตัวดีกว่าค่ะ ตอนนี้มีน่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
ตอนแรกฟังรู้สึกงานเข้า
ก็เป็นเรื่องขำๆมากกว่าค่ะนานาว่านะ เป็นเรื่องไร้เดียงสาของเด็กที่แบบเขาอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดเขาคิดอะไรเขาก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มามีมา
มามิตอบพี่ๆเขาอยู่ค่ะ พี่ๆเขาอยู่นะคะ
แล้วพี่เจนนี่ดูแล้วว่าไงบ้างคะ
ก็ขำๆอะค่ะเขาเอ็นดูหลานไป
เฉย
พี่เจนนี่สวยนะเจี๊ยบสวยไหม
เฉย
สวย โอเค
พี่เจนนี่ตกใจปะคะ
ตกใจไหมก็เป็นเรื่อง ฮาๆมากกว่าค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องแบบซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่านานาไม่ไม่ได้มีอะไรจะตอบเพราะมันเป็นเรื่องแบบ มันมีเจ็บค่ะลูกเดี๋ยวมันมีไม่สวยนะคะ อย่าดึงผมมามีก็คือว่า <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องที่เด็กพูดแล้วก็เหมือน ขำๆมากกว่าเตงอืม อ๋อไม่มีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ คือจริงๆนะนะว่าชีวิตคนทุกคนน่ะ มันก็จะต้องมีวันที่วันนี้เราแย่บ้าง วันนี้เราดีบ้างนานาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะก็จะมีบ้างอะค่ะ ที่บางทีเราก็รู้สึกแบบ มันอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็แค่ต้องการคุยกับใครที่ที่ แค่ให้เขารับฟังเราไม่ต้องช่วยเราแก้ปัญหาอะไรก็ได้ แค่นั่งรับฟังเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาเห็นแบบเจนนี่เขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากเขาก็เจออะไรมาเยอะแล้วเขาก็พูดว่าแบบเพื่อนดูฉันสิฉันก็แบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ชี
ใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นเราก็ยิ่งมีกำลังใจโดยที่เขาไม่ต้องปลอบใจอะไรเราเลย เราก็เห็นเขาเราก็มีกำลังใจเลยประมาณนี้ค่ะ
เหมือนเรามี
ไม่มีค่ะมันเป็นหลาย ๆ เรื่องไม่ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรพิเศษเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะค่ะมันเหมือนกับเราอาจจะแบบทำงานเหนื่อยหลาย ๆ อย่างด้วย แล้วก็ทุกทุกงานทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่ เหมือนกับเป็นเรื่องปกติอะค่ะ วันนี้เหนื่อยวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะคะ